สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้า สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญทางซ้ายมือครับ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นพิเศษ นะ สังเกตนะในเนื้อสีเหลืองเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แบบพิเศษพระองค์ท่านสวมชุดพระมหากษัตริย์นะครับ สำหรับเหรียญทางซ้ายมือรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่ารับซื้อเหรียญละ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดการแบบชัดๆและดูทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อนนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท รายละเอียดล่ะนะ คนที่อยู่ในเนื้อสีเหลืองเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือสังเกตนะรูปของพระองค์ท่านไม่ได้ใหญ่มากนะ ทำให้เนื้อสีเหลืองส่วนข้างล่างและข้างบนยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่นะ อ่ะเนื้อสีขาวฝั่งซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพล อดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ เนื้อสีเหลืองข้างหลังเป็นรูปราชวังครับ เนื้อสีขาวข้างล่างมีเลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิกข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยนะ จุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอ่ะดูปีพศนะ เป็นพอพานจุดสอสระจุดสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมเอจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ อ่ะเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ตอนนี้ผมต้องการด่วนเลยนะดังนั้นใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยนะและในคลิปนี้เนี่ยผมจะหยิบความคิดเห็นข้างล่างที่คุณผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ เอามาอ่านให้ผมและคุณผู้ชมได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะแบงค์ใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นเก่านะ ใบนี้รับซื้อใบละสี่แสนบาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละสี่แสนบาทใบนี้เนี่ยดูกันง่ายๆคุณผู้ชมฮะ ใบนี้เนี่ยดูกันง่ายๆด้านแรกเป็นหล่อเก้า ด้านแรกเป็นหล่อเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ ตรงกลางแบงค์เนี่ยเป็นนายหลวงหล่อเก้าพระองค์ท่านใส่แว่นอ่านหนังสืออยู่อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใบนี้ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละสี่แสนบาทนะ รับซื้อใบละสี่แสนบาทใครมีแบงค์ห้าสิบใบนี้นะ ใครมีแบงค์ห้าสิบใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมมาท่านบอกเฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมมีใบเดียวกับใบของพี่แต่มันขึ้นสนิมพี่รับซื้อไหมผมรับซื้อทุกกรณีฮะไม่ว่ามันจะขึ้นสนิมนะมันจะเป็นรอยนะหรือมันจะถูกเจาะรูขอเป็นแค่ใบเดียวกับใบนี้รับซื้อทุกกรณีครับ อ่ะต่อด้วยใบนี้นะ ใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับ ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามที่จุดและตรงตามทั้งสองด้านเลยนะ อ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดอยู่ได้ดูตรงนี้ก่อนนะตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาหารที่สุดไม่ได้ ห้าธันวาคมสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสิบสามตุลาสองห้าห้าเก้าครับ ตรงนี้เป็นรูปกระต่ายฮะ ตรงนี้เป็นรูปรอเก้าพระองค์ท่านใส่แว่นพายเรืออยู่นะตอนนี้คือตอนที่พระองค์ท่านยังเด็กอยู่เลยนะสังเกตนะกางเกงเนี่ยเป็นกางเกงขาสั้นนะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกตราประจำตัวพระองค์ท่าน แถบสีเขียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ตรงนี้เป็นรูปปราสาทครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรอเก้านะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยรูปสมเด็จพระราชินีอยู่กับพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพระองค์ท่านนะ รูปพระเจ้าอยู่หัวอยู่กับเด็กทารกครับ พญาครุฑเป็นสีเขียวครับอ่ะนี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลขยี่สิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวตัวหนังสือยี่สิบบาท ขีดคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปดอกไม้กระจานหนึ่งรูปสองรูปรับ รูปในหลวงรอเก้าอ่ะดูตรงนี้ฮะ เลขหกกับตัว เค ครับ ใครจะขายใบนี้กับผมเนี่ยจะต้องมีเลขหกกับตัว เค จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ พญาครุฑเป็นสีเขียวตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดครับ อ่ะตรงนี้ล่ะ เลขหกกับจอจานครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทหล่อกาวรุ่นพิเศษครับ ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาท รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าพระองค์ท่านใส่ชุดพระมหากษัตริย์หันหน้ามาตรงๆเลยนะ เนื้อสีขาวข้างล่างตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะ ข้างบนเขียนคำว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรครับ อ่ะด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวไทยตรงกลางตราประจำตัวพระองค์ท่านมีช้างทางซ้ายช้างทางขวา เลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทตัวนี้เขียนว่า ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนสองห้าสามเก้าประเทศไทยครับ อ่ะนี่คือรายละเอียดของเหรียญสิบบาทรุ่นพิเศษเหรียญนี้ครับ ใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นพิเศษมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะไปอ่านความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยเนาะ ต่อไปจำครับ นี่คือความคิดเห็นแรกในคลิปนี้ครับ เอฟ ซี เขียนว่า เอฟ ซี เขียนว่า วันนี้หนูเจอคุณ Obito ด้วย หนูขายได้แบงค์ยี่สิบบาท ขายได้สองใบ คุณ Obito จ่ายให้หนูหนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ คุณผู้ชมฮะผมอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เขียนว่า วันนี้หนูเจอคุณ Obito ด้วย หนูขายได้แบงค์ยี่สิบบาท ขายได้สองใบ คุณ Obito จ่ายให้หนูหนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ อ่ะ นี่คือความคิดเห็นที่สองในคลิปนี้ครับ เอฟ ซี เขียนว่า เอฟ ซี เขียนว่า วันนี้พี่สาวหนูเดินมาเรียกหนู บอกหนูว่านี่คือคุณอูจิวะ Obito รับซื้อเหรียญเก่า หนูหยิบเหรียญห้าบาทลองขายดู ขายได้จริงๆค่ะ หนูได้เงินสดมา เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาท อ่ะ คุณผู้ชมฮะ ผมอ่านอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี เขียนว่า วันนี้พี่สาวหนูเดินมาเรียกหนู บอกหนูว่านี่คือคุณอูจิวะ Obito รับซื้อเหรียญเก่า หนูหยิบเหรียญห้าบาทลองมาขายดู ขายได้จริงๆค่ะ หนูได้เงินสดมา เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาท